มาฝึกอ่านสระอือกันนะคะนักเรียน สระอือ อ่า นักเรียนจำก่อนนะคะ สระอือ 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 พูดพร้อมกันค่ะ สระอือ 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 เรามาอ่านคำแรกกันนะคะ ข้างบนค่ะ มออือมือ อ่านว่ามือนะคะ มออือมือ ต่อมาค่ะ จออือจือ บออือบือ พออือพือ งออืองือ ลออือลือ มออือมือ ดออือดือ ถออือถือ ฮออือฮือ ต่อมาค่ะ คำสองพยางค์กันบ้าง ฮออือฮือ ฮออาฮา ฮือฮา หออาหา รออือรือ หารือ สออะสะ ดออือดือ สะดือ ลออือลือ ชออาชา ลือชา มออือมือ ถออือถือ มือถือ บอแอแบ มออือมือ แบมือ อ่า มาดูภาพกันค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพมือ อ่านว่า มออือ มือ ภาพที่สองค่ะ ภาพอะไรเอ่ย มือถือใช่ไหมคะ มาสะกดพร้อมกันค่ะ มออือมือ ถออือถือ มือถือ อ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ จออือจือ อ่า นักเรียนอ่านเลยค่ะ จออือจือ บออือบือ พออือพือ งออืองือ ลออือลือ มออือมือ ดออือดือ ถออือถือ ฮออือฮือ ฮออือฮือ ฮออาฮา ฮือฮา หออาหา รออือรือ หารือ สออะสะ ดออือดือ สะดือ ลออือลือ ชออาชา ลือชา มออือมือ ถออือถือ มือถือ บอแอแบ มออือมือ แบมือ อ่า ถ้านักเรียนบางคนอ่านคล่องแล้วนะคะ ก็สามารถอ่านเป็นคำได้เลยค่ะ เช่น จือ บือ พือ งือ ลือ มือ ดือ ถือ ฮือ ฮือฮา หารือ สะดือ ลือชา มือถือ แบมือ ในภาพก็อ่านว่า มือ ภาพที่สองก็คือ มือถือ เก่งมากค่ะ